เรื่องนี้เกิดขึ้นกับบอย ไรเดอร์หนุ่มวัยรุ่นสร้างตัว ที่มักจะวิ่งกะดึก เพราะรถไม่ติดและค่ารอบดีกว่า บอยเป็นคนขยัน ไม่เลือกงาน ไม่เกี่ยงสถานที่ ขอแค่มีออเดอร์เด้งมา เขากดรับหมด คืนนั้นฝนตกปรอยๆ บอยจอดรถหลบฝนอยู่หน้าปั๊มน้ำมัน แถวชานเมืองกรุงเทพ โซนที่มีหมู่บ้านจัดสรรเก่าๆ สลับกับป่ากก เสียงเตือนจากแอปดังขึ้น ตึง ตึง เสียงออเดอร์เข้า บอยหยิบมือถือขึ้นมาดู ร้านค้าข้าวมันไก่ตอนรุ่ง เจ๊ฮวย รายการข้าวมันไก่เนื้อน่องสี่ห่อ บวกเลือดหมูต้มสี่ถุง ไม่เอาน้ำซุป ค่าจัดส่ง 180 บาท ถือว่าแพงมาก แสดงว่าไกลและหายาก หมายเหตุ บ้านไม้หลังสุดท้ายซอยเปลี่ยวหน่อยนะพี่ เข้ามาเลย หมาไม่ดุ วางไว้หน้าบ้าน รับเงินในถังแดง การชำระเงิน เงินสด 650 บาท บอยกดรับทันที เพราะค่ารอบสูง เขาบิดรถไปรับอาหารที่ร้านเจ๊ฮวย เจ๊คนขายมองหน้าบอยแล้วทักแปลกๆ ไอ้หนู ไปส่งซอยวัดกู้เหรอ ขับรถดีๆ นะ เอารูปถ่ายยืนยันงานมาให้ชัดๆ ล่ะ บอยขับรถตาม GPS เข้าไปในซอยวัดกู้ ยิ่งขับลึกทางยิ่งแคบ จากถนนลาดยางกลายเป็นถนนลูกรัง สองข้างทางไม่มีไฟถนน มีแต่ป่าหญ้าสูงท่วมหัว ที่น่าแปลกคือ หมุดในแอป ปกติหมุดมันจะนิ่ง แต่วันนี้หมุดสีแดงในจอมือถือของบอย มันขยับได้นิดๆ หน่อยๆ เหมือนมันกำลังเลื่อนหนีเขาไปเรื่อยๆ GPS ลวนแน่เลยว่ะ บอยบ่นอุบ แต่ก็ขับตามไปจนสุดซอย ทางตัน ข้างหน้าเป็นรั้วสังกะสีเก่าๆ สนิมเขรอะ เอียงกระเท่เร่ มีต้นไทรใหญ่ปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นตัวบ้าน บรรยากาศเงียบสงัด ได้ยินแค่เสียงฝนกระทบสังกะสี แปะ แปะ บอยจอดรถ ส่องไฟฉายไปที่หน้าบ้าน มีถังน้ำสีแดงเก่าๆ วางคว่ำอยู่หน้าประตูรั้วจริงๆ ตามที่ลูกค้าบอก บอยหยิบถุงข้าวมันไก่เดินลงไป ตะโกนเรียกตามมารยาท แกร็บครับ อาหารมาส่งครับ เงียบ ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีหมาเห่า บอยเดินไปที่ถังแดง ยกถังขึ้นเพื่อจะเอาเงิน ข้างในถังมีเงินวางอยู่จริงๆ เป็นแบงค์ 500 หนึ่งใบ กับแบงค์ร้อยและแบงค์ 50 แต่สภาพเงินมันดูชื้นแฉะ และมีคราบดินโคลนติดอยู่ ทั้งที่ถังคว่ำกันฝนไว้อย่างดี และที่สำคัญมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากถัง เหมือนกลิ่นหนูตาย บอยรีบหยิบเงินยัดใส่กระเป๋า แล้ววางถุงข้าวมันไก่ไว้บนถัง เขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูป ถ่ายรูปยืนยันงานตามกฎ แชะ แฟลชสว่านวาบ ในจังหวะที่แฟลชหลับดับลง สายตาของบอยเหลือบไปเห็นบางอย่างผ่านช่องรั้วสังกะสี ที่หลังรั้วสังกะสี ในความมืดสลัวของตัวบ้านไม้ใต้ถุนสูง มีคนนั่งยองๆ อยู่ที่พื้นดินใต้ถุนบ้าน ไม่ใช่คนเดียว แต่มีสี่คน เท่ากับจำนวนข้าวมันไก่เลย พวกเขานั่งล้อมวงกัน ตัวผอมโซ ผิวดำคล้ำ เสื้อผ้าขาดวิ่น ทุกคนนั่งนิ่ง หันหน้ามาทางรั้วจ้องมองบอยเป็นตาเดียว ดวงตาสะท้อนแสงไฟฉายวาววับเหมือนตาแมว บอยขนลุกซู่ รีบก้มหน้ากดจบงานในแอป ขอบคุณครับ บอยพูดเสียงสั่น แล้วรีบหันหลังกลับไปที่มอเตอร์ไซค์ทันที ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังไล่หลังมา เลือดหมูล่ะ เสียงนั้นแหบพร่าและยานคาง เหมือนคนลิ้นจุกปาก บอยชะงัก เขาจำได้ว่าในออเดอร์มีเลือดหมูต้มสี่ถุง ซึ่งเขาวางไปแล้ว วางไว้ให้แล้วครับ บอยตะโกนตอบโดยไม่หันกลับมามอง แล้วรีบบิดคันเร่งออกตัวทันที บรึ้น บอยขับรถหนีตายออกมาจากซอยเปลี่ยวจนถึงถนนใหญ่ที่มีไฟสว่าง เขาจอดรถข้างทางเพื่อตั้งสติ และเช็คเงินที่ได้มา เขาล้วงกระเป๋ากางเกง หยิบเงินออกมาดู หัวใจบอยแทบหยุดเต้น ในมือของเขาไม่มีแบงค์ 500 หรือแบงค์ร้อย มีแต่ใบไม้แห้งสีน้ำตาลกรอบครึบสามใบ และเศษผ้าสีแดงเปื้อนเลือดเก่าอีกหนึ่งชิ้น บอยมือสั่น โยนของพวกนั้นทิ้งทันที เขารีบเปิดแอปดูประวัติการวิ่งงาน เพื่อจะดูชื่อลูกค้าหรือเบอร์โทร แต่หน้าจอแอปขึ้นข้อความว่า ข้อออเดอร์ถูกยกเลิก ไม่พบลูกค้าหรือสถานที่ระบุไม่ได้ ออเดอร์หายไป แล้วข้าวมันไก่ที่เขาไปรับจากร้านเจ๊หวยล่ะ เงินที่เขาสำรองจ่ายไปก่อนล่ะ ทุกอย่างหายวับไปกับตา บอยรีบบิดรถกลับไปที่ร้านเจ๊หวย ด้วยความโมโหปนกลัว กะจะไปถามเจ๊ว่าใครเป็นคนสั่ง พอไปถึงร้าน เจ๊หวยกำลังเก็บของ เจ๊ ออเดอร์เมื่อกี้ใครสั่งวะเจ๊ ผมไปส่งแล้วโดนผีหลอก เงินกลายเป็นใบไม้เนี่ย บอยโวยวาย เจ๊หวยหน้าซีด วางมีดฉับไก่ลง แล้วถามเสียงเครียด ไอ้หนู ไปส่งบ้านไม้หลังสุดท้ายซอยวัดกู้ใช่ไหม ใช่เจ๊ เจ๊ถอนหายใจยาว ไอ้หนู คืนนี้เอ็งเป็นคนที่สามแล้วนะที่โดน ฮะ บ้านหลังนั้นน่ะ เมื่อ 2 ปีก่อน มันมีคนงานพม่าสี่คนเช่าอยู่ แล้วโดนฆ่าปาดคอชิงทรัพย์ตายยกครัว ศพเน่าคาใต้ถุนบ้าน ตำรวจไปเจอเพราะได้กลิ่นเหม็นเน่า แล้วไอ้เมนูที่สั่งน่ะข้าวมันไก่กับเลือดหมูสดๆ ไม่เอาน้ำซุป มันเป็นของเซ่นที่พวกคนแถวนั้น เขาชอบเอาไปไหว้เวลาขอหวย พวกมันคงหิว เลยกดสั่งเองมั้ง บอยยืนขาแข็ง สิ่งที่บอยเห็นนั่งยองๆสี่คนใต้ถุนบ้าน คือเจ้าของบ้านตัวจริง และเสียงที่ถามหาเลือดหมู คงเพราะพวกมันอยากกินเลือดสดๆ มากกว่าข้าวมันไก่ คืนนั้น บอยกลับบ้านด้วยอาการไข้ขึ้น เขานอนซมอยู่บนเตียง ลองเปิดมือถือดูรูปถ่ายในแกลเลอรี่ รูปที่บอยถ่ายยืนยันงานตอนส่งของ รูปนั้นถ่ายติดถังแดงและถุงข้าวมันไก่ชัดเจน แต่ที่ช่องว่างระหว่างรั้วสังกะสีด้านหลัง แฟลชกล้องจับภาพมือยาวๆสีดำข้างหนึ่งกำลังเอื้อมออกมาจากช่องรั้วกำลังคว้าข้อเท้าของบอยไว้ บอยก้มมองข้อเท้าตัวเองทันที มีรอยช้ำเป็นรูปรอยนิ้วมือ4-5 นิ้ว สีม่วงคล้ำรอบข้อเท้า และรอยนั้นยังเย็นเฉียบเหมือนมีน้ำแข็งมานาบไว้
หลังจากคืนนั้น บอยไม่ได้ออกวิ่งงานอีกเลย รอยช้ำรูปมือที่ข้อเท้าของเขาเริ่มเปลี่ยนสภาพ จากสีม่วงคล้ำกลายเป็นสีดำสนิท และผิวหนังบริเวณนั้นเริ่มเปื่อยยุ่ย มีน้ำเหลืองไหลซึมออกมาส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากสัตว์ตาย ทั้งที่บอยล้างแผลและทายาอย่างดี บอยนอนซมอยู่หอพัก ไข้ขึ้นสูง เพ้อถึงแต่ภาพคนงานพม่าสี่คนนั่งยองๆจ้องหน้า เพื่อนสนิทของบอยชื่อโจ ไรเดอร์ค่ายเดียวกัน แวะมาเยี่ยม พอโจเห็นแผลที่ขาบอยก็ทำหน้าสยอง เฮ้ย ไอ้บอย แผลมึงเหมือนโดนของเลยว่ะ เหม็นชิบหาย ไปหาหมอเถอะ กูไปมาแล้ว หมอบอกติดเชื้อในกระแสเลือด ให้ยาฆ่าเชื้อมา แต่กูว่ามันไม่ใช่ พวกมันตามกูเจอในแอป โจ้คิดว่าบอยเพ้อเพราะพิษไข้ เลยอาสาจะวิ่งงานแทนให้ในโซนนั้น เพื่อหาเงินมาช่วยค่ายา คืนนั้นโจ้เปิดแอปรับงานในโซนเดิม แถวซอยวัดกู้ ช่วงนี้ในกลุ่ม Line Rider มีคนบ่นกันเยอะว่าเจอออเดอร์แปลกๆ เป็นออเดอร์จากร้านสะดวกซื้อ รายการของที่สั่งมีแค่ 1. เหล้าขาว 2 ขวด 2. ธูป 1 ห่อ 3. มีดโกนหนวด 1 แพ็ค พิกัดส่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ บางทีก็ปักที่ศาลาริมทาง บางทีก็ป่ากก แต่ที่แปลกคือค่าส่งแพงผิดปกติ 200 บวกบาท ใครกดรับไปพอขับไปถึงหมุดก็จะหาลูกค้าไม่เจอ โทรไปก็ไม่มีคนรับจนต้องยกเลิกงานกันระนาว เวลาตี 1ออเดอร์นั้นเด้งมาที่เครื่องโจ้ ร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ 24 ชั่วโมง รายการเหล้าขาว ธูป มีดโกน ตามสูตร ค่าส่ง 250 บาท พิกัด บ้านเลขที่ 44/4 ซอยร่วมใจ ชื่อซอยดูปกติ โจกดรับงานด้วยความอยากลองของบวกกับความโลภ เขาเข้าไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วขี่รถตาม GPS ไป ตอนแรก GPS นำทางไปตามถนนใหญ่ปกติ แต่พอขี่ไปสักพัก เส้นทางในแผนที่เริ่มคำนวณใหม่เอง ตึง เส้นทางใหม่เร็วกว่าเดิม 5 นาที โจมองจอ เส้นสีฟ้าเปลี่ยนทิศทางให้เลี้ยวเข้าซอยลูกรังมืดๆ เฮ้ย ทางลัดอะไรวะเนี่ย โจ้บ่นแต่ก็เลี้ยวตามไป ยิ่งขี่เข้าไป ทางยิ่งคุ้นตา ป่าหญ้าสูงท่วมหัว เสาไฟที่ไม่มีหลอดไฟ และสุดท้าย GPS ก็พาโจ้มาหยุดอยู่ที่ทางตันตรงหน้า คือรั้วสังกะสีเก่าๆ สนิมเขรอะ และบ้านไม้ใต้ถุนสูงที่มีต้นไทรปกคลุม นี่มันบ้านที่ไอ้บอยเล่าให้ฟังชัดๆ โจ้รีบดูมือถือ หมุดในแอปที่ตอนแรกปักว่าซอยร่วมใจ ตอนนี้มันเลื่อนมาปักอยู่ตรงจุดที่เขายืนอยู่พอดี และชื่อสถานที่เปลี่ยนเป็น ที่ตาย โจ้ขนลุกซู่ เตรียมจะกลับรถหนี ติ๊ง เสียงแชทในแอปดังขึ้น โจ้ก้มดูนึกว่าลูกค้าทักมาด่า มาแล้วเหรอ เพื่อนมึงไม่มาเหรอ โจ้ชะงัก มันรู้ได้ไงว่าเพื่อนบอย หรือว่าบัญชีไรเดอร์มันเชื่อมโยงกัน มันเอาเงินกูไปทิ้ง กูขอคืน โจ้มือสั่นพิมพ์กลับไปว่า ผมไม่เกี่ยวพี่ ผมแค่มารับงานแทน ทันใดนั้นโจ้ได้ยินเสียง แกรก แกรก ดังมาจากในรั้วสังกะสี เสียงเหมือนคนกำลังลับมีดกับหิน และเสียงคนคุยกันเป็นภาษาที่ฟังไม่ออก น่าจะเป็นภาษาพม่า ดังระงมไปทั่วบ้าน ทั้งที่มองเข้าไปไม่เห็นใคร โจบิดคันเร่งสุดชีวิต ขี่รถหนีออกมาจากซอยนั้นโดยไม่หันกลับไปมอง แต่ความสยองมันตามมาในมือถือ GPS ในหน้าจอ หมุดรูปมอเตอร์ไซค์ของโจ้กำลังเคลื่อนที่หนีไป แต่มีหมุดสีแดงอีกอันหนึ่งกำลังเคลื่อนที่ตามหลังมาด้วยความเร็วที่เท่ากัน ในแอปปกติ หมุดลูกค้าต้องอยู่นิ่ง ๆ แต่นี่มันไล่ตาม ติ๊ง แชทเด้งขึ้นมาอีก Customer อย่าหนี Customer เอาของมา โจขี่รถด้วยความเร็ว 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนขรุขระ เขามองกระจกหลัง เขาไม่เห็นรถใครตามมา แต่พอมองในจอ หมุดแดงนั้นจี้ติดตูดเข้ามาติดๆ ทันใดนั้น รถมอเตอร์ไซค์ของโจก็เหมือนชนกับอะไรที่มองไม่เห็น โครม รถเสียหลัก ล้มคว่ำไถลไปกับพื้น โจเจ็บจนจุก แผลถลอกปอกเปิก แต่พยายามลุกขึ้น เขามองไปทางถนนว่างเปล่าข้างหลัง ท่ามกลางฝุ่นที่ฟุ้งตลบ เขาเห็นคนสี่คนกำลังคลานกับพื้นถนนด้วยความเร็วที่ผิดมนุษย์ แขนขาหักพับผิดรูป หน้าตาเละเทะ เลือดท่วมตัว และในมือของหนึ่งในนั้นถือมีดอิโต้สนิมเขรอะ โจทิ้งรถ ทิ้งมือถือ วิ่งหนีตายเข้าป่าข้างทางแบบไม่คิดชีวิต เขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งตามมา และเสียงหัวเราะแหบๆ เอาคืนมา เอาขามา โจวิ่งไปจนถึงถนนใหญ่ โบกรถกระบะชาวบ้านขอความช่วยเหลือ รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด เช้าวันรุ่งขึ้น โจกลับไปกู้ซากรถมอเตอร์ไซค์พร้อมกับกู้ภัย รถยังอยู่ที่เดิม ของที่ซื้อมาเหล้าธูปแตกกระจายเกลื่อนพื้น แต่ที่น่าตกใจคือ โทรศัพท์มือถือของโจ้ที่ตกอยู่ หน้าจอมันแตกละเอียด แต่ยังเปิดติด และในหน้าแอปไรเดอร์สถานะงานขึ้นว่า completed หรือจัดส่งสำเร็จ พร้อมรูปถ่ายยืนยันงาน เป็นรูปของขาของโจ้ที่มีรอยถลอกเลือดอาบ ถ่ายจากมุมต่ำ คือมุมมองของคนที่คลานอยู่ที่พื้น โจ้รอดมาได้ แต่ต้องพักรักษาตัวนาน ส่วนบอยอาการหนักขึ้น รอยช้ำที่ข้อเท้าของบอยลามขึ้นมาถึงหัวเข่า เนื้อเริ่มตายเป็นสีดำ และหมอบอกว่าอาจจะต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิต เพราะเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อลามเร็วมาก ดูเหมือนว่าหนี้ที่บอยติดค้างพวกมัน ที่เอาเงินผีไปทิ้ง พวกมันไม่ได้ต้องการเงินคืน แต่พวกมันต้องการขาของบอย เพื่อเอาไปเปลี่ยนกับขาที่หักของพวกมัน
อาการของบอยเข้าขั้นวิกฤต รอยช้ำสีดำที่ขาซ้าย ลามขึ้นมาจนเกือบถึงโคนขา เนื้อตายส่งกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง จนพยาบาลต้องฉีดสเปรย์ดับกลิ่นตลอดเวลา หมอแจ้งข่าวร้ายว่า ถ้าภายในพรุ่งนี้เช้าอาการไม่ดีขึ้น ต้องตัดขาทันที เพื่อรักษาชีวิต เพราะเชื้อเริ่มเข้ากระแสเลือด โจ้ เพื่อนไรเดอร์ที่รอดตายมาหวุดหวิดไม่ยอมแพ้ เขาไปนิมนต์หลวงพ่อดำ พระเกจิอาจารย์วัดป่าแถวนั้นที่ขึ้นชื่อเรื่องปราบผี ให้มาดูอาการเพื่อนที่โรงพยาบาล แอบพาเข้ามาตอนดึก ทันทีที่หลวงพ่อดำเห็นขาของบอย ท่านส่ายหน้าแล้วพูดเสียงเครียด มันไม่ได้จะเอาแค่ขา มันจะเอาไปอยู่ด้วย พวกนี้ตายโหง ตายทรมาน แถมยังไม่ได้กินอะไรมานาน พอเอ็งไปรับออเดอร์ แล้วทิ้งเงินเขา เขาเลยโกรธ คิดว่าเอ็งโกง ทางแก้มีทางเดียว ต้องส่งงานให้จบ หลวงพ่อดำบอกว่า พวกผีสี่ตนนี้ ติดอยู่ที่บ้านหลังนั้น ไปไหนไม่ได้ เพราะไม่มีคนเชิญออกมา และไม่มีใครทำบุญถูกวิธี เอ็งต้องไปรับพวกมันออกมา แล้วพาไปวัด เดี๋ยวข้าจะรอทำพิธีบังสุกุลส่งวิญญาณให้ที่เมรุ โจ้หน้าซีด รับเหรอครับหลวงพ่อ รับยังไง หลวงพ่อชี้ไปที่กล่องใส่ศพ เอ้ย กล่องใส่อาหารท้ายรถมอเตอร์ไซค์ เอากล่องของไอ้บอยไป เปิดฝากล่องหน้าบ้านนั้น แล้วเรียกให้ขึ้นรถ อย่าให้ใครลงระหว่างทางเด็ดขาด จนกว่าจะถึงเมรุ โจ้จำใจต้องทำเพื่อเพื่อน เขาหยิบมือถือของบอยขึ้นมา เปิดแอปไรเดอร์ น่าแปลก หน้าจอแอปยังค้างอยู่ที่หน้ากำลังค้นหาออเดอร์ และทันใดนั้น ออเดอร์ปริศนาก็เด้งขึ้นมาอีกครั้ง ร้านค้า ไม่มีชื่อ รายการ ว่างเปล่า ต้นทาง บ้านไม้หลังสุดท้าย ซอยวัดกู้ ปลายทาง วัดป่าโคก วัดของหลวงพ่อดำ หมายเหตุ ไปส่งพวกเราหน่อย โจ้มือสั่น กดรับงาน โจ้ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจที่ไปซ่อมมาแล้ว ติดกล่องอาหารของบอยไว้ท้ายรถ มุ่งหน้ากลับเข้าไปในซอยนรกนั้นอีกครั้ง บรรยากาศคืนนี้เงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีเสียงลม พอไปถึงหน้าบ้านร้าน โจ้จอดรถไม่ดับเครื่อง เขาเดินไปเปิดฝากล่องใส่อาหารด้านหลัง แกรก ข้างในว่างเปล่า โจ้จุดธูปหนึ่งดอกปักลงดิน แล้วตะโกนเรียก พี่ๆครับ ไอ้บอยมันไม่ได้ตั้งใจโกง วันนี้ผมมารับไปวัด ไปรับบุญ ขึ้นรถมาเลยครับ สิ้นเสียงตะโกน ลมกรรโชกแรงพัดวูบมาจากใต้ถุนบ้าน ฝุ่นตลบอบอาว โจ้เห็นเงาดำสี่ร่าง ลุกขึ้นยืนจากใต้ถุนบ้าน แล้วพุ่งตัวด้วยความเร็วสูงเข้ามาหาโจ้ โจ้หลับตาปี๋ ขึ้นรถเลยพี่ อย่าทำผม ตึง รถมอเตอร์ไซค์ทรุดฮวบลงจนโช้คหลังยันพื้น ล้อหลังบดกับซุ้มล้อจนเกิดเสียงดังครืด ตลอดทางที่ขี่ออกจากซอย GPS ในมือถือของโจ้รวนไปหมด ลูกศรนำทางหมุนติ้วๆ และเส้นทางในแผนที่เปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดหมูทั้งเส้น หิว หิว เสียงกระซิบดังมาจากกล่องข้างหลัง เมื่อไหร่จะถึง มือเย็นๆ ค่อยๆ เอื้อมมาจากด้านหลัง ไม่ใช่แค่มือเดียว แต่เป็นหลายมือยั้วเยี้ยไปหมด เหมือนกอดเอวเขาไว้ แน่น โจ้กัดฟัน ขี่รถฝ่าความมืด จะถึงแล้วพี่ อย่ากวนสมาธิ เดี๋ยวพาไปคว่ำตายห่ากันหมด จังหวะที่ผ่านทางโค้ง รถเสียหลักวูบเหมือนมีคนกระชากท้ายรถ โจ้เห็นในกระจกหลัง ฝากล่องแง้มออกเล็กน้อย มีดวงตาคู่หนึ่งจ้องมองออกมาจากในกล่อง และมีนิ้วมือซีดๆ พยายามจะดันฝากล่องออกมา มันร้อน จะลง ลงไม่ได้เว้ย โจ้ตะโกนลั่น ลงตอนนี้พวกมึงก็เป็นสัมภเวสีเฝ้าถนนนะ ไปวัด โจ้สวดมนต์บทเดียวที่จำได้ นะโมสามจบวนไปตลอดทาง แล้วบิดหมดปลอก ในที่สุด โจ้ก็เลี้ยวรถเข้ามาในวัดป่าโคก หลวงพ่อดำยืนอยู่หน้าเมรุเผาศพ พร้อมกับลูกศิษย์วัดที่เตรียมโลงเปล่าและเครื่องสังฆทานไว้ โจ้จอดรถที่หน้าบันไดเมรุ รถเบาหวิวทันที เหมือนของหนักหายไป แต่กล่องอาหารยังสั่นกึกกึกกึกอยู่ หลวงพ่อดำเดินเข้ามา พรมน้ำมนต์ไปที่กล่อง แล้วเอาสายสิญจน์มาพันรอบกล่อง อ้าว ถึงแล้ว ลงมาได้รับส่วนบุญ หลวงพ่อดำเปิดฝากล่องออก ควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากกล่องอาหารมหาศาล กลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอาวไปทั่ววัด กลุ่มควันนั้นค่อยๆ ก่อตัวเป็นรูปร่างคนสี่ร่าง นั่งคุกเข่าอยู่ที่หน้าเมรุ สภาพเนื้อตัวมอมแมม เลือดท่วมอาบ แต่ใบหน้าดูสงบลง ไม่ดุร้ายเหมือนก่อน โจ้กับลูกศิษย์วัดรีบถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้ ทันทีที่กรวดน้ำเสร็จ ร่างวิญญาณทั้งสี่ก็ก้มกราบหลวงพ่อ แล้วค่อยๆ เดินขึ้นบันไดเมรุไป ประตูเตาเผาศพเปิดออกรอรับ พวกเขาหันมามองโจ้ แล้วพยักหน้าให้ทีหนึ่ง ก่อนจะเดินหายไปในเปลวไฟของเตาเผาศพ ทันทีที่วิญญาณหายไป โทรศัพท์มือถือของโจ้ก็สั่นครืด หน้าจอแอปไรเดอร์เด้งข้อความขึ้นมา Order complete จัดส่งสำเร็จ Customer Rating 5 ดาว ทิป 0 บาท แต่ได้ชีวิตคืน โจ้รีบโทรหาบอยที่โรงพยาบาล ไอ้บอย เป็นไงบ้างวะ ปลายสายเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนจะมีเสียงบอยตอบกลับมาด้วยความดีใจ โจ้ รอยดำมันหยุดลามแล้วว่ะ หมอบอกว่าเนื้อตายมันหลุดลอกออกมาเอง เหลือแต่เนื้อแดงๆ ข้างใน ขากูรอดแล้วเพื่อน เช้าวันรุ่งขึ้น โจ้เอากล่องอาหารใบนั้นไปทิ้งถังขยะวัดทันที เขาซื้อกล่องใหม่ให้บอยเพื่อความสบายใจ บอยรักษาตัวอยู่เป็นเดือนจนหายดี ขาข้างซ้ายมีแผลเป็นขนาดใหญ่ เป็นวงกลมรอบขา เหมือนกำไลข้อมือ ทั้งสองกลับมาขี่ไรเดอร์เหมือนเดิม แต่มีกฎเหล็กใหม่เพิ่มขึ้นมาสองข้อ 1. จะไม่รับงานจากบ้านร้างหรือซอยเปลี่ยวหลังเที่ยงคืนเด็ดขาด 2. ถ้าลูกค้าให้ทิปเป็นแบงค์แปลกๆ หรือของแปลกๆ ต้องรับไว้ ห้ามทิ้ง แล้วเอาไปทำบุญถวายวัดในเช้าวันรุ่งขึ้นทันที และทุกครั้งที่ขับรถผ่านซอยวัดกู้ โจ้จะบีบแตรหนึ่งครั้งเสมอ ไม่ใช่เพื่อไล่ แต่เพื่อทักทายลูกค้าเก่าที่ไม่อยู่ตรงนั้นอีกแล้ว
สำหรับวันนี้ ฝันดี ผีรอบเตียงครับ